การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคล สังคม และบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วน ล้วนพอเหมาะกันทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีพลเมืองมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอด ความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาท พระราชทานแก่ครูและนักเรียนที่ได้รับรางวัลพระราชทาน วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นางวันเพ็ญชูโชติ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมังคลาราม ได้บริหารจัดการศึกษา โดยเน้นหลักธรรมาภิบาล ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดมังคลาราม เป็นพลังขับเคลื่อนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสอง ให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพในอำเภอพิปูน พร้อมทั้งรักสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรในท้องถิ่น น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยชุมชนมีส่วนร่วม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวมังคลารามค่ะ ครอบครัววัดมังคลารามของเรา มีเขตบริการครอบคลุมเขตพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง สอง และสาม ตำบลพิปูน อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบสี่ คนค่ะ มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน สิบแปด คน โดยมีท่านผู้อำนวยการวันเพ็ญชูโชติเป็นหัวหน้าครอบครัว
It's like a Polaroid love. 사랑 촌스러운 그 감정. 근데 내 가슴이 뛰어. 왜 날 이래 나
왜 사랑에 목매는 건지 어차피 뻔한 감정이잖아. 분명 다 안다 믿었지. 알고도 빠진 함정인가 봐. 나도 모르게 When you call my name 가슴 아프게 나의 심장이 쿵쿵. It's like a Polaroid love. 사랑 촌스러운 그 감정. 근데 내 가슴
องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง การกำหนดนโยบาย การบริหารจัดการสถานศึกษา การนำองค์กรสู่ความเป็นเลิศ ภายใต้การบริหารจัดการของนางวันเพ็ญชูโชติ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมังคลาราม ได้นำหลักการร่วมคิดในการบริหารจัดการองค์กรที่ดี โดยได้ดำเนินการงานโครงการ กิจกรรมตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับจุดเน้น และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต สอง เป็นไปตามบริบทของโรงเรียน ขยายโอกาสทางการศึกษา ความต้องการของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ โรงเรียนวัดมังคลาราม มีหลักสูตรสถานศึกษา ปรับปรุง และพัฒนาเอกสารประกอบหลักสูตรทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ กระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และสอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ครูมีการประเมินการใช้หลักสูตรของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง ครูแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในการวางแผนการดำเนินการจัดการเรียนการสอน การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สาม ครูพัฒนาเอกสารประกอบหลักสูตร เอกสารประกอบการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียน และสถานการณ์ในปัจจุบัน โดยนักเรียนมีผลการประเมินผ่านตามระเบียนวัดประเมินผลทุกคน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของโรงเรียนวัดมังคลาราม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างหนักของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รูปแบบการจัดการเรียนรู้ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของโรงเรียนของเรานั้น เราใช้ สาม รูปแบบค่ะ ได้แก่ On Hand ออนไลน์ และ On Site ค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูเฟย์ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนของเราจัดการเรียนรู้รูปแบบไหนคะ
โรงเรียนของเราเนี่ยได้ดำเนินการตามโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ พีมาโมเดลค่ะ ซึ่งให้คุณครูเนี่ยได้วิเคราะห์ผู้เรียนนะคะ ออกแบบการเรียนรู้จัดกระบวนการเรียนรู้ มีการใช้สื่อใช้แหล่งเรียนรู้นะคะ มีการวัดและการประเมินผล มีการนิเทศติดตาม โดยทุกภาคส่วนเนี่ยจะมีการจัดการศึกษานะคะ โดยการจัดการเรียนการสอนในแต่ละระดับชั้นนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่ชั้นอนุบาลเลย ชั้นอนุบาลเนี่ยก็ต้องเป็นคุณครูปิงเลยค่ะ คุณครูปิงช่วยอธิบายการจัดการเรียนการสอนของระดับชั้นอนุบาลหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับการจัดการเรียนการสอนของอนุบาลนะคะ ประกอบไปด้วย สอง รูปแบบค่ะ คือแบบ on hand และแบบออนไลน์ค่ะ เนื่องจากนักเรียนยังไม่สามารถมา on site ได้นะคะ คุณครูจะจัดทั้ง หก กิจกรรมหลักค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้มีกิจกรรมเคลื่อนไหว สร้างสรรค์ เสริมประสบการณ์ เล่นต มุมกลางแจ้งและเกมการศึกษาในช่วงบ่ายค่ะ โดยแต่ละกิจกรรมจะจัดให้นักเรียนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ จากนั้นให้นักเรียนพักแล้วก็ทำใบงานร่วมกันค่ะ
ป หนึ่ง ถึง ป สาม เราจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ใช้ Google Meet ในทุกรายวิชาค่ะ ส่วน ป สี่ ถึง ม สาม ระยะแรก เรียนออนไลน์ทุกรายวิชา และตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราเปิดเรียนแบบออนไซต์ที่โรงเรียน เด็กๆดีใจกันมากค่ะ อยากมาเรียนที่โรงเรียนกันทุกคนเลย
A few minutes later.
คุณครูเฟย์คะ แล้วโรงเรียนของเราได้มีการส่งเสริมสนับสนุนในการพัฒนาครู ให้นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้มาใช้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ โรงเรียนนะคะได้จัดหาจัดทำซ่อมแซมสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีนะคะ ตามโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อส่งเสริมสนับสนุน ให้คุณครูเนี่ยได้นำสื่อนวัตกรรมเหล่านี้นะคะ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้มากมายเลยค่ะ โดยคุณครูผู้สอนแต่ละกลุ่มสาระนะคะเขาจะมีการพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอค่ะ เพื่อผลิตสื่อการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน ในช่วงที่มีการเรียนรู้แบบ blended learning นะคะ ในรูปแบบของออนไลน์ on hand แล้วก็ on demand ค่ะ มีการจัดทำใบงานนะคะ ให้เหมาะสมกับผู้เรียนในช่วงที่มีการจัดการเรียนการสอนทุกรูปแบบเลยค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ โรงเรียนของเราเนี่ยคุณครูทุกท่านนะคะ มีการใช้แอปพลิเคชันที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ YouTube Wordwall นะคะ Live Worksheet ที่ทันสมัยแล้วก็ให้เหมาะสมกับผู้เรียนค่ะ
A few minutes later.
ในช่วงนี้หลาย ๆ โรงเรียนได้มีการสอบวัดผลปลายภาคเรียนที่สองกันแล้ว โรงเรียนของเรามีวิธีการจัดการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามนะคะ นักเรียนเนี่ยจะมาสอบที่โรงเรียนใน ห้า วิชาหลักค่ะ ส่วนวิชาที่เหลือนะคะ จะสอบปฏิบัติในรูปแบบออนไลน์นะคะ โดยผ่านช่องทาง Google Meet เลยค่ะ ส่วนนักเรียนป สี่ ถึงม สาม นะคะ นักเรียนก็จะมาเรียนตามโรงเรียนอยู่แล้วก็เลยสอบที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ยังให้โอกาสนักเรียนเนี่ยได้ซ่อมเสริมเพื่อแก้ไขคะแนนระหว่างเรียนตามตัวชี้วัดที่นักเรียนไม่ผ่านค่ะ
แล้วในสถานการณ์โควิดนี้ โรงเรียนของเราได้มีการจัดส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าร่วมการทดสอบในระดับเขตหรือระดับชาติอย่างไรบ้างคะ
จัดค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ ได้จัดให้นักเรียนเนี่ยเข้ารับการทดสอบในทุกระดับเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบ อาร์ ที เอ็น ที แล้วก็ โอ เน็ต นะคะ เพราะว่าในมุมมองของฝ่ายวิชาการเนี่ยคิดแล้วว่า เออเราไม่ได้มองว่าเด็กจะเก่งหรือไม่เก่งนะคะ แต่เราจะมองว่าเป็นโอกาสอันดีเลยที่โรงเรียนของเราเนี่ยจะได้นำผลการทดสอบนี้ค่ะ มาปรับปรุงแก้ไขตามมาตรฐานหรือตัวชี้วัดที่ไม่ผ่านนะคะ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเนี่ยให้สูงขึ้นค่ะ
แล้วกลุ่มงานบริหารวิชาการมีวิธีการกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอนของ ครูอย่างไรบ้างคะ
ค่ะทางโรงเรียนนะคะก็ได้ใช้กระบวนการ พี แอล ซี ค่ะ นิเทศการสอนโดยผู้นิเทศเนี่ยจะเข้าเรียนพร้อมกับนักเรียนใน Google Meet เลยค่ะน้องปิง เพราะว่านิเทศเสร็จใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็จะมาพูดคุยสะท้อนผลกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูโบ ตอนนี้คุณครูโบกำลังสอนชั้นไหนอยู่เหรอคะ
ตอนนี้นะคะคุณครูกำลังสอนชั้นป สาม อยู่ค่ะกำลังรับการนิเทศจากหัวหน้ากลุ่มสาระอยู่พอดีเลยค่ะ แล้วก็มอบหมายงานให้นักเรียนไปทำแล้วก็ส่งในกลุ่ม Facebook ได้เลยค่ะ
เราได้ชมบรรยากาศการจัดการเรียนรู้ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการพัฒนาสื่อ และห้องเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้กันค่ะ
그걸 보니까 보니까 니까 니가 짜라라라라리 널 보고 있으면 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it. 짜라라라라리 널 보고 있으면 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it. 처음 느껴보는 love like this, give me love like this, show you love like this, yeah. 따라 불러줘 let's sing like this, so sing with me. 한 번 더 ayo. Can you feel my heartbeat? 기다리고 있잖아. 너에게 닿길 바래 all for you. 따라라라라리 널 보고 있으면 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it. 짜라라라라리 널 보고 있으면 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it.
สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำคำสั่งมอบหมายงานทั้ง ห้า กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ และกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป กลุ่มงานกิจการนักเรียน เป็นไปอย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพ ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ โดยคำนึงถึงความรู้ความสามารถ ความถนัดและความเหมาะสม โรงเรียนมีการดำเนินการตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการสถานศึกษาความปลอดภัย โครงการส่งเสริมสุขภาพและอนามัย โครงการพัฒนาลูกเสือในสถานศึกษา มีการส่งเสริมพัฒนานักเรียนในเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ไอ ซี ที โดยสามารถเข้าถึงการเรียนในรูปแบบ Blended Learning ได้ สามารถใช้แอปพลิเคชันในการเรียนรู้ การฝึกทักษะ รวมไปถึงการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ผ่านทางออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเหมาะสมในการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในเรื่องต่อไปนี้ หนึ่ง การดูแลช่วยเหลือผู้เรียนด้านการเรียนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สอง นักเรียนที่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์ สื่อเทคโนโลยี จะได้เข้าเรียนในรูปแบบออนไลน์ ส่วนนักเรียนที่ไม่มีความพร้อม จะสามารถเข้าเรียนในรูปแบบ on hand ได้ การประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง ในการควบคุมดูแลการทำงานของนักเรียน และติดตามสภาพปัญหาในการเรียนของนักเรียน และร่วมมือในการแก้ไขปัญหาต่อไป มีการกำหนดการรับส่งใบงานของนักเรียน เพื่อติดตามและให้คำแนะนำด้านการเรียน โดยครูประจำวิชาและครูประจำชั้น สาม การดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจน และเงินอุดหนุนยากจนพิเศษ กสศ การดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านการรับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้ประสานความร่วมมือกับทางโรงพยาบาลพิปูน ในเรื่องของการรับวัคซีน จากนั้นจึงได้ประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ปกครองและนักเรียนที่มีความประสงค์จะรับวัคซีน โดยมีนักเรียนที่เข้าเกณฑ์การรับวัคซีน อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปจำนวน เก้า คน ทั้งนี้มีนักเรียนที่ไม่ประสงค์รับวัคซีนจำนวน หนึ่ง คน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการจัดกิจกรรมอบรมสัมมนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ตามโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อส่งเสริมให้ครูบุคลากร มีการพัฒนาตนเองและนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผลการจัดการเรียนรู้ และแก้ปัญหาของผู้เรียน จัดกิจกรรมการวิจัยในชั้นเรียน กิจกรรมประกันคุณภาพการศึกษา ตามโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพ พี แอล ซี มีการศึกษา วิเคราะห์ แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการส่งเสริมสนับสนุน ให้ครูมีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนมีการริเริ่ม เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยการจัดทำนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม ด้วยรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ของโรงเรียนวัดมังคลาราม โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล
It's like a Polaroid love 사랑 촌스러운 그 감정 근데 내 가슴이 뛰어 When I 나 It's like a Polaroid love 내 뜻대로 되지 않아 흔한 필터조차 없어 But I love the vibe yeah, yeah, yeah. 널 향한 내 맘을 여기 보정 없이 새기는 거야. 점점 또렷해져가지.
ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา เช่น หน่วยสันติภาพอเมริกัน เว็บไซต์ Workaway ภาคเอกชนชุมชน และวิทยากรในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ และร่วมกิจกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรม วันสำคัญต่างๆ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ในการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน เพื่อเป็นกำลังในการพัฒนาโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีการดำเนินกิจกรรม การมีส่วนร่วมกับชุมชน ตามโครงการสานสัมพันธ์ชุมชนในโอกาสต่างๆ ดังนี้ การเข้าร่วมการประชุมกับหมู่บ้าน หัวหน้าส่วนราชการ การไปเยี่ยมในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ การร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพในชุมชน สอง มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ร่วมกับชุมชน ด้วยการจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดี ความประพฤติดี และยากจน เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อปี ผ่านระบบออนไลน์ หรือออนไซต์ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา เป็นคณะทำงานในระดับเขตพื้นที่และระดับจังหวัด พัฒนาคุณภาพการศึกษา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาโดยนำความรู้ที่ได้มาใช้ในการคิดริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา โดยการจัดทำนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม ด้วยรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ของโรงเรียนวัดมังคลาราม โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา การพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี เพื่อพัฒนานวัตกรน้อยรุ่นเยาว์ โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและคุณธรรมจริยธรรม เป็นฐานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ เก้า องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จจากงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ปฏิบัติงานที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายสำเร็จและเกิดประโยชน์ทางราชการดังนี้ เป็นคณะกรรมการประชาสัมพันธ์ทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ รายการเสมาปาริทัศน์ สพป นครศรีธรรมราชเขตสอง คณะกรรมการดำเนินงานโครงการวิจัย และพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า คณะกรรมการดำเนินงานจัดตั้งคลังสื่อ และเครื่องมือดิจิทัล ประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสอง คณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลและจัดทำข้อมูลประกอบการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสอง และเป็นคณะกรรมการดำเนินการสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ
The next day.
การรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้บริหารจะต้องมีครอบคลุมในทุกๆด้าน เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณครูกันนะคะ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรต่อท่านผู้อำนวยการในหัวข้อประเด็นต่างๆค่ะ ด้านการยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ การมีจิตสำนึกที่ดี และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และผู้ที่เกี่ยวข้อง คุณครูโอบคิดว่าผอ.เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ผอ.ของเรานะคะ ยึดมั่นในหลักของอาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ ก็ถ้ามีงานราชพิธีต่างๆ ก็จะนำบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรม ทางด้านศาสนานะคะ ก็ทนุบำรุงศาสนานะคะ ก็จะพาคณะครูไปร่วมงานทอดกฐิน พานักเรียนร่วมสวดมนต์สรพัญญะแข่งขันระดับชาตินะคะ ก็ได้รางวัล และส่งเสริมนักเรียนนะคะ เรื่องเด็กดีศรีนครนะคะ ก็ได้รับรางวัลมานะคะ ในการปฏิบัติตนนะคะ ก็เป็นแบบอย่างให้คณะครูได้อย่างดีนะคะ รักษากฎหมายนะคะ ไม่ไม่ถืออามิสสินจ้างใดๆนะคะ และก็ไม่สนับสนุนให้ทุกคนทำผิดกฎหมายค่ะ
ค่ะ ด้าน ความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และปฏิบัติตนในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง เราไปสัมภาษณ์คุณครูนิดกันค่ะ
ถ้าจะถามเรื่องนี้ผอ.วันเพ็ญมีความชัดเจนมากเลยค่ะ โดยเฉพาะความถูกต้องต้องมาเป็นอันดับที่หนึ่งค่ะ กล้าคิดกล้าทำกล้าลุย และก็พร้อมชนในทุกสถานการณ์ค่ะ
ด้านการมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน การมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ เราไปสัมภาษณ์คุณครูเปกันค่ะ
ค่ะ ท่านผู้อำนวยการของเรานะคะ ท่านมุ่งมั่นอุทิศตนนะคะ อย่างเต็มกำลังความสามารถนะคะ เพื่อให้งานนั้นนะคะ บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ด้านการปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ และดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี รักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา รักษาจรรยาบรรณวิชาชีพ ในมุมมองของคุณครูไก่ ผอ.เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณครูไก่กันค่ะ
การปฏิบัติหน้าที่อย่างเที่ยงธรรมเสมอภาคเท่าเทียมกันผอ.จะเป็นคนที่ไม่เลือกปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นกับคุณครู ผู้ปกครอง นักเรียนหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับทุกฝ่าย การดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีของคุณครูทุกท่าน พร้อมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา มาใช้ในการดำรงชีวิตและปฏิบัติหน้าที่
และที่ขาดไม่ได้เลย คือคณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน มีความรู้สึกอย่างไรต่อการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาของโรงเรียนวัดมังคลาราม ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการวันเพ็ญชูโชติค่ะ
จากการ ทำงานร่วมกันของผอ.เพ็ญชูโชตินะคะผู้บริหารโรงเรียนวัดมังคลาราม จากที่ผ่านมามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาการศึกษา ถึงแม้ว่ายุคนี้เป็นยุคโควิด แต่ก็ไม่ได้หยุดนิ่ง ไม่ว่าจะดูแลนักเรียนหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ และตลอดถึงชุมชน อยากให้ผอ.มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะดูแลพัฒนาโรงเรียนแบบนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
การทำงานเมื่อมีโอกาสและมีงานทำ ควรเต็มใจทำโดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้ หรือเงื่อนไขอันใดไว้ให้เป็นเครื่องกีดขวาง คนที่ทำงานได้จริงๆนั้น ไม่ว่าจะจับงานสิ่งใด ย่อมทำได้เสมอ ถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่ มีความขยัน และมีความซื่อสัตย์สุจริต ก็จะยิ่งช่วยให้ประสบผลสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
It's like a Polaroid love 사랑 촌스러운 그 감정 근데 내 가슴.